สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ครับผมเดี๋ยววันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์มา เรียนให้ทราบนะครับ คือตอนนี้ ผมอยากจะเปิดรับสมัคร คนทำสวนประจำนะครับ คนทำสวนประจำ มาอยู่อาศัย ที่นี่ทำสวนปลูกผักคือ ดูแลพืชผลของผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ชายขวัญเขา ให้หน้าที่ใหม่ดูแลตั้มวังดู่ มันมีพื้นที่เดี๋ยวจะพาดูนะครับ พื้นที่ข้างใน เอาคนสวนที่ ตอนนี้คือ ไม่มีอะไรทำ นะครับทำไม่มีบ้านอยู่หรือ อยากจะมา อยู่อาศัยกับผม นะครับ ดูแลสวนในพื้นที่ตรงนี้ก็จะปลูกผักเอาไว้ กินในทีมงานนี่แหละนะครับส่วนนี้ <coughs> เป็นสวนเพาะพันธุ์กระท่อมผมนะครับ รอลงอยู่ มีพื้นที่ ทั้งหมดอยู่ในนี้7 ไร่นะครับ7 ไร่ที่ทำ7 ถึง 8 ไร่นี่แหละ7 ไร่กว่า มาทำ สวนปลูกนู่นนั่นนี่ ตัดหญ้า ดูแล ต้นมะนาว เนี่ยหญ้ายาวเลย <coughs> แต่ขวัญไม่ค่อยว่างนะครับ ก็จะมีปลูกกระท่อมไปนี่แปลงแรกยาวไปถึงต้น จามจุรีนู่นนะครับ คือให้ปลูกทำสวนไปเรื่อยทำไปเรื่อยไม่ได้เร่งนะครับ ทำไปเรื่อยทำตรงไหนเสร็จปุ๊บให้มันโล่งก่อน เสร็จแล้วก็ ปลูกนั่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่ไว้กิน ไว้ขายด้วย <coughs> เนี่ยต้นมะนาว <coughs> โดน ต้นอันนี้ขึ้นเต็มเลยนะครับไม่มีเวลาดูแล ชายขวัญก็ไม่ว่าง ระบบน้ำผมทำไปหมดแล้วนะครับ พื้นที่ นี่ต้นมะนาวนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ไม้พุ่มอะไรไม่รู้ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ปลูกกล้วย มี ยามว่างก็หานั่นนั่นนี่มาปลูกพวกกล้วยเนี่ยผมปลูกเอาทิ้งเอาไว้นะครับ บ่อปลาด้านใน ก็เดี๋ยวจะลอก คือมีงานทำทุกวันนะครับ มีเงินเดือนให้นะครับ อันนี้ผมมาปลูกกล้วยไว้ตรงเขต ตัดหญ้าให้มันโล่งให้มันสะอาดแล้วเราจะนึกออกว่าเราจะทำอะไรต่อ กล้วยอย่างเงี้ย บางทีไม่มี ใคร มีเวลาผมลืมกระทั่งมาตัดกล้วยนะปีเปยไม่ได้ตัดเลยเนี่ย เอาคนดูแลนะครับ มาอยู่อาศัย มีที่อยู่ที่กิน แล้วตอนนี้เป็นพี่ที่ผม ได้ ยกให้พี่เพนกับพี่พิมพ์มาทำ กินกันนะครับให้แกมาทำ แปลงนี้เขาก็มาปลูก อันนี้ทิ้งไว้แล้วก็ช่วงโควิดนะครับ แกก็ ติดทั้งคู่ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเข้ามาเพราะว่าแกก็รับเหมางานติดตั้ง รั้วสแตนเลสนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้อยู่ใส่ตรงนี้เขามีเจ้าของธุรกิจนะครับ แต่ว่า เขาก็รับเหมาเล็กๆนี่แหละ เขาก็อยากทำช่วงไม่มีงาน ก็เปิดพื้นที่ให้เขาเราก็มาดูแลตรงนี้ไปก่อน ดูแลในภาพรวม แล้วก็ปลูกร่วมกันไปเลย ถ้าแกกลับมาทำก็ให้ทำต่อ ประมาณนี้ก็คือคนดูแลทั่วๆไปที่ขยันนะครับ <coughs> ที่ขยันทำงาน ที่ เป็นไม่ได้ก็คือแบบไม่มีอะไรทำแล้ว แต่ยังมีคนขยันอยู่ ไม่มี ที่จะไปแล้ว หรือมีครอบครัวอยู่ <coughs> อยากจะเอาครอบครัวมา สร้างกระต๊อบสร้างบ้านอยู่ที่นี่เล็กๆก็มาได้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะโล่งกว่านี้เพราะขวัญเองก็มีงานเยอะ ผมให้ไปรับเหมานู่นนั่นนี่ด้วยมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลเต็มที่ วันหนึ่งทำไปเล็กๆน้อยๆครับ ให้มันโล่งนี่มะนาว ช่วงน้ำท่วมนะมันเพิ่งฟื้น มีตายก็มีเยอะผมก็จะเปลี่ยนใหม่เพื่อปลูกพืชที่มันทนน้ำ เดี๋ยวจะเอากระท่อมมาปลูกตรงนี้ในช่วง หน้านี้แหละเพราะว่ามัน กว่าจะถึงหน้าฝนหน้ามันก็จะแข็งแรงนะครับมีสายน้ำ ต่อน้ำมาให้ยาทั้งแปลงนะครับนี่มะนาวที่รอด อยู่นี่สนุกครับ <coughs> มี อะไรทำเรื่อยมีนกมีหนูกิน แปลงนี้ก็ ปลูกได้อย่างเราจะปลูกมะละกอก็ได้ตอนนี้ผมอยากปลูกมะละกอมากไม่มีเวลาเอาปลูกให้กับ ลูกค้าประจำเรามีนะครับ มะละกอ อันนี้ป่าปืนมันจะรกหน่อย แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ผมเอาไมคโครมาถมเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ที่ต้องดูแลนะครับพาดูแล ตัดหญ้า เราทำทีละน้อยครับไม่ได้ทำแบบวันหนึ่งต้องฟิก คุณต้องทำงานเต็มวันอะไรวันนี้ไม่ได้เอาเวลาว่าง แดดจัดก็เข้าร่ม ครับแต่วันหนึ่งก็ให้ได้งาน ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งครับก็มี เงินเดือนให้ แต่ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายก็คืออยู่กินกับผมฟรีนะครับอยู่กินฟรี เวลาว่างก็ให้เข้ามาดูแลสวนตัดหญ้า ปลูก โน่นนั่นนี่ก่อน พวกหน่อไม้ก็ไผ่ก็ให้ขยายก็ไผ่ก็ได้ส่วนตรงไหนที่มันอยู่ในริมเขตแดนก็เอา เดี๋ยวผมชำกิ่งไผ่ให้ผมทำไว้หลายต้นอยู่ แล้วก็โซนนี้จะเป็นของมะนาว นะครับดูแลตัดหญ้า ช่วงนี้อาจจะมีเวลาก็ฉีดยาไอ้ตัวต้นปืนนี่ออกหน่อยก็ดี ผมไม่ได้เข้ามา บ่อยเลยช่วงนี้ยุ่ง นี่ก็มะนาวก็ต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมด มะนาวนี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ตอนนี้น้ำก็ไม่ได้เดิน แล้วช่วงน้ำท่วมก็เลยเดินเอาปั๊มน้ำขึ้นไปไว้บนกระท่อมนะครับไม่ได้เดินต่อเดี๋ยวจะให้เดินต่อ เดินน้ำเดินอะไรใหม่ระบบใหม่ อยู่ฟรีกินฟรีมีเงินเดือนให้นะครับเงินเดือนอาจจะไม่แพงแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยนะครับพอมี ได้เก็บได้ใช้ ยาวไปถึง นู่นนะครับก็เอามาทำมีบ่อถ้าเราเคลียร์บ่อได้ ก็เอาปลามาเลี้ยงเพราะตอนนี้เขาการคนเฝ้าแบบดูแลจริงๆเพราะว่าตัวเงินตัวทองมันเยอะ เยอะมากปลาผมเอามาเลี้ยงไว้ไม่เหลือ ปลูกกล้วยปลูกอะไรไป อันนี้กล้วยหักมุก นี่ถ้าขวัญเขามาตัดหญ้าเมื่อวานนะครับ ก็รอบไปจนถึงกระท่อมบ่อนี้ก็เป็นบ่อที่ ตั้มวังดู่อยู่กับทีมงานนะครับอยู่ข้างในนี้อยู่4คนนะครับ4คนมีจันซ่ามีหลัง มีชัยขวัญแล้วก็ตั้มวังดู่ แล้วก็ถ้าเป็น พอเป็นช่างหน่อยผมก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะทำไอ้ กระท่อมแยกมาอีกหลังหนึ่งไว้ให้ตั้มวังดู่เขาเวลากลางคืนเขาไอ แล้วนั่นมันโล่งอยู่นะครับ ไอเสียงดังบางทีอาจจะไปรบกวนคนอื่นหรือไม่อันนั้น ก็ต้องว่ากันให้เป็นสัดส่วนนะครับอาจจะแยกมาอยู่ตรงมุมนี้ มุมตรงกลาง ทำเป็นกระท่อมเล็กๆขึ้นมาสักหลังหนึ่งพอเขาอยู่ได้ แล้วก็ปิด ล้อมปิดข้างให้ดี ในน้ำเป็นสี ออกสีฟ้า เดี๋ยวต้องเติมไปอีกหน่อยให้มันเข้มนิดหน่อย ก็ทั่วไปก็จะดูแลสวนนะครับดูแลสวนงานหลักๆก็คือ ตัดหญ้าเคลียร์ให้มันโล่ง เคลียร์โล่งเสร็จปุ๊บก็พอมีพื้นที่มีตรงไหนที่พอจะปลูกนู่นนั่นนี่ได้ก็ค่อยๆทำไปขุดไปเรื่อยๆ ครับเครื่องมือหนักมีให้นะครับเครื่องมือหนักมีให้ไม่ได้ใช้ ตัวเอง ให้เหนื่อยมากผมมีเครื่องมือหนักทุกอย่าง แต่ก่อนก็ทำเองแหละจนหลังผมเสียนะครับ ตอนนี้ตีลังกาไม่ได้แล้ว เนี่ยมะนาวอย่างที่เห็นนะตามสภาพก็คือ มันมีต้นพวกเถาพวกอะไรขึ้นมา ลุงลัง เต็มไปหมด ส่วนนี้น้ำไม่ท่วมนะครับตรงนี้สูง ลงได้นะครับก็มีปลาเปลือปลาหลงปลาไหลอยากจะหาก็เยอะ เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ใส่เบ็ดอยู่นะครับ ใส่เบ็ดหาปลาอันนี้ผมอยากได้มะละกอแซม ไปเรื่อยๆแซมไปจนหมดมะละกอเนี่ยผมมีตลาดอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ขายให้ ขายไม่ได้ขายแบบ ส่งให้ใครนะครับเรามีคำว่าใครก็คือแม่ค้าคนกลางหรืออะไรเงี้ยเราส่งให้กับผู้ จำหน่ายโดยตรงหมายถึงขายส้มตำมานะ เราทำปลูกเอาไว้ก็จะมีคนเข้ามาเอง คนที่ชอบเกษตรนะครับใจรักเกษตร <coughs> คิด อยากทำเกษตรส่วนไหนที่ทำพอจะแบ่งขายเองได้ก็ทำไปนะครับส่วนไหนที่ทำในส่วนรวม เอาไว้กินเอาไว้ใช้ ในส่วนรวมเราเนี่ยนะครับก็ ทำเดี๋ยวผมจะสั่งการเองอันนี้มะม่วง ทางเดินนี้อยากให้มันโล่งนะเพราะว่างูเงือมันก็มี ตัดหญ้าส่วนเคมีนั้นผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ว่า กับป่าปืนเนี่ยอาจจะต้องใช้มันเพราะว่าปืนมัน ขึ้นเยอะ รกมากบ่อนี้ก็เป็นเคยบ่อเลี้ยงปลาเก่าสุดท้ายตัวเงินตัวทองมา เอาไปทำกับข้าวกินหมด บ่อนี้ปลาทับทิมก็ลงไว้เยอะ ตัวเงินตัวทองก็เอาไปทำกับข้าวกินหมด บ่อนี้จะเก็บไว้ให้มันสวยงามเพราะว่ามันเป็นโทนสีเขียว อันนี้เป็นบ่อนะครับบ่อลึกมากผมขุดขึ้นมาลึกมาก ท่วมหัวครับตรงนี้ ถึงเวลาหน้าแล้งเราก็จะสูบปลาเหมือนปีที่แล้วที่ผมจัดกิจกรรมคนมาเป็นร้อยๆเลยครับ วันนี้ก็อาจจะเอาปลามาเลี้ยงเอาไว้เป็นส่วนกลางเอาไว้กินเพราะว่า มีปลากินพืช กินยังยา เอากิน ฮะ อ่ะ มาตรวจ ก็ไม่ได้ให้อยู่ใกล้ชิดอันตรายนะครับ ก็แยกส่วนของตั้มอยู่นะครับ ไม่ได้ ให้ท่านต้องมาคุกคีส่วนเรื่องของตั้มไม่ต้องดูแลนะครับ ให้ ใช้ขวัญแล้วเขาดูแลตัวเองได้อยู่ในเรื่อง ทั่วไปนะครับ เผื่ออนาคตข้างหน้าเขาอาจจะ ไม่มีแรงขนาดนี้ก็ต้อง ผมจัดการเองนะผมดูแลเองตรงนั้นไม่เป็นไร มีปลา
พี่ กินยานี่ได้ไหม
ได้นะชงใส่น้ำร้อนน้ำสุก
เป็นน้ำสุก
เดี๋ยวเอาน้ำสุกต้มยังมีป่ะ เดี๋ยวต้มใหม่ เอากา
อันนี้น้ำ ร้อนใช่ไหมครับ
น้ำร้อนน้ำอุ่นน่ะ เมื่อคืนมีคอมเมนต์ท่านหนึ่งเขาคอมเมนต์เข้ามาว่าให้ผมซื้อตัววัดออกซิเจนตัวอะไรโอ้ขอบคุณมากเลยครับผมลืมคิดตรงนี้ไปเลย นะเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมจะจัดการเรื่องนั้นให้นะครับเรื่องที่วัดค่าอะไรนะออกซิเจนเหรอวัดค่าออกซิเจนใส่นิ้วแล้วก็ไอตัวพ่น ออกซิเจนเดี๋ยวพี่จะซื้อมาให้มันจะมีอยู่ชุดที่มันครอบจมูกอะเวลาหายใจไม่ออกอะใช้ได้ นะเอาพี่เอาเรื่องคนสวนก่อนเพราะพี่รับสมัครคนสวน นี่ครับยาวถึงด้านหลังนู้นนะมีอีกนะครับมีต้นมะนาวที่ผมปลูกไว้ปลูกเองไผ่นี่กำลังลงไว้นะครับก็ดูแล ช่วยไทยขวัญจะได้มีงานนะเพราะว่าไทยขวัญจะต้องขึ้นไปนครสวรรค์แล้วตอนนี้ไปทำ โซลาร์เซลล์นะครับ เขาจะเอาคนงานมาอยู่ประจำช่วยดูแลสร้างกระต๊อบ สร้างบ้านหลังเล็กๆให้นะครับสร้างให้แยกส่วนมาไปอยู่ตรงนู้นก็ได้ เพื่อจะได้ไม่รวมกับทีมงาน ผมจะได้วางใจเรื่องสวนนะครับจะได้เป็นรูปเป็นร่างสักที ก่อนผมทำเองคนเดียวหมดนะครับ ลุยขุดด้วยตัวเอง เครื่องปั่นลุยด้วยตัวเองตลอดผมชอบแบบนี้ ครับหน่อไม้เราก็มีกินแล้วก็ขยายพันธุ์ผมขยายพันธุ์ไว้อยู่ เยอะนะครับกอไผ่เนี่ยเป็นไผ่กิมซุง ขยายไปเรื่อย พวกเครื่องมือหนักขนย้ายของก็เป็นตัวนี้นะครับตัว ถัง JB เนี่ยนะครับ <laughs> ถัง JB เรียกมันถัง JB ก็ใช้มันนี่แหละดำนะครับหน่อไม้มีกินของ ที่นี่ กินรวมกันนะครับกินรวมกัน แต่ทำกระต๊อบเมื่อก่อนมีกระท่อมตรงนี้นะครับแต่น้ำมันท่วมตรงนี้น้ำท่วมถึงตะตุ่มเลยตรงนี้นะครับ อาจจะไปทำให้มันสูงหน่อยนึงประมาณนั้นตรงไอ้โรงชำกระท่อมผมเนี่ย บรรยากาศดีนะครับที่นี่ อยู่ไปอยากตื่นสายอยากตื่นสายตื่นเช้าอันนี้ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจุกจิกคนนะครับแต่ผมจะเงียบๆจะดูคนเอาจากผลของงาน ค่าใช้จ่ายมันก็อยู่ผลของงานเหมือนกันนะครับผมให้คนไม่ได้ให้เฉพาะตัวราคาที่ฟิกเอาไว้นะครับผมให้คนอยู่แล้ว เด็กๆผมเขารู้ดี บทผมนึกอยากจะให้ก็ให้เลย มะม่วงนะครับมะม่วง ปลาปลือเนี่ยในนี้ปลาไหลเยอะมากนะครับปลาไหลเยอะมาก ใครอยากมาทำคอนเทนต์ใส่ปงใส่เบ็ด ก็มาทำได้นะครับผมอนุญาต อันนี้มะนาวที่มันรอด ก็มีอยู่1 2 3มันมีอยู่4แปลง5 6 7นะครับ7คัน7แปลง ความยาวก็ เป็น100 เมตรด้วยนะครับ มาทำเอาทำ พอเราทำตรงนี้เสร็จทีละแปลงใช่ไหมเราตัดจุงตัดหญ้าเสร็จปุ๊บ ก็ เริ่มไปแปลงอื่น ตัดจุงตัดหญ้าดูแลความโล่งความสะอาดให้มันเรียบร้อยก็ไปแปลงอื่นครับทำวันนี้ไปเรื่อยแล้วก็วนไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับถึงเวลาปลูกเราก็ปลูกไปน้ำท่าไม่ต้องห่วงมีอยู่แล้วครับเครื่องมือหนักมีให้ใช้เครื่องมือหนักเราไม่ต้องไป เหนื่อยกับต้องมาตักน้ำอะไรเองนะครับมีให้ทุกอย่าง ทั้งลิ้นจุงลิ้นจี่ผมก็ปลูกไว้เยอะ ทีนี้เรามามีคนดูแลที่มีความรู้เรื่องเกษตรหน่อยก็ดีนะครับ อย่าขยันในช่วงแรกนะผมชอบคนขยันนะเพราะผมขยันผมไม่เคยอยู่เฉยๆบทจะทำเองก็ทำเลย นะในส่วนของ บ่อใหญ่บ่อนี้ผมทำลึกที่สุด เชื่อไหมหลังศาลาหลังเนี้ย จากนู่นมาถึงนี่ประมาณเกือบ30 เมตรผมทำคนเดียว เสายูคา ต้น6 เมตรเนี่ยเอ้ยต้น8 เมตรหรือ10 เมตรไม่รู้นะยาวมาก ผมเป็นคนอุ้มลงไปปักเองปักยังไงรู้ไหมผมใช้แพโฟมแบก ผมก็อยากให้เป็น Facebook แล้วกันตรงนี้ จะเห็นนะผมทำได้ยังไงผมทำลงเสาแรกปุ๊บ ผมให้ช่างมาตีมันตีผมประมาณ 400,000 กว่าบาท โอ้400,000 บาทผมทำเองดีกว่าผมก็เลยแบกมาปักทีละต้นทีละต้นทีละต้นไม้ยูคาประมาณเกือบ300 ท่อนอยู่ในนี้ผมไปประมูลมานะครับเนี่ยไม้ยูคาที่ตั้งโดๆอยู่เนี่ยยาวจากนู่นถึงนี่ครับถึงนี่เลยหลังใหญ่มากแล้วก็เอาหลังคาตอนผมไปถ่ายละครแล้วก็ไปกองถ่ายอยู่ที่ ราชมังคลาเนี่ยเขามีพวก หญ้าแฝกเก่าเยอะ นะครับหลังจากที่ทำโรงละครแค่ไม่กี่วันก็หรือ ผมก็มาลงที่นี่ขึ้นกับโน่มีลูกน้องมาช่วยหลังๆช่วงหลังๆมาอยู่ใหม่ ที่ทำขายแกงอยู่หน้าบ้านนู้นนะครับแล้วผมก็ให้เขามาอยู่กินอยู่ทำอาศัยฟรี พอเสร็จปุ๊บลมพายุเข้าเมื่อ3 ปีก่อน2 ปีก่อนเนาะ น่าจะ2 ปีก่อนพายุเข้าหนักร่วงครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาแมคโครกดผมแค่คนกระแทกคนเดียวนี่นะครับ หลังผมเสียเพราะที่นี่ ตอนนี้หมอนรองกระดูกผม เสื่อมนะครับไม่ได้อักเสบอย่างเดียวเสื่อมด้วยผมทำงานหนักแบบ พวกนี้ไม่ไหวแล้วนะครับหลังปวด ตีลังกาก็ พอได้แต่ว่าขามันเจ็บทีเนี้ย เจ็บ ก็เลยอ่ะหยุด ครับประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบในการเกษตรนะครับหรือว่าอยากที่มีที่อยู่อาศัย ที่ ทำอะไรก็ได้อิสระนะฮะแต่ว่าก็ต้องทำงานให้ผมด้วยนะก็จะมีเงินให้ด้วย เวลาทำอะไรออกมาขายก็ แบ่งๆกันนะครับ ไว้กิน กับทีมงานนี่แหละทีมงานเยอะอยู่ที่นี่นะครับ มาแขกเยอะแล้วก็ทีมงานที่อยู่ประจำก็เยอะพวกเขาก็มีงานทำมีให้ทำแก๊ปนะครับวิ่งแก๊ป ลองดูครับผมเดี๋ยวทักทายเข้ามาใต้คลิปนี้ผมจะพิมพ์เบอร์โทรไว้ให้นะครับผมสวัสดีครับ